เอาไว้มองทีวี กระจก โทรศัพท์ หูเอาไว้ฟังหูฟัง กลอง เพลง จมูกเอาไว้ดมยาดมดอกไม้ น้ำหอม มือ เอาไว้จับตุ๊กตา น้ำแข็ง ก้อนหิน ลิ้น เอาไว้กินน้ำตาล น้ำส้ม พริก
อ่าปรบมือให้ยานิสาหน่อย อ่ะทีนี้คุณครูถามว่า นอกจากที่เรามองเห็นทีวี มองเห็น
กระจก
กระจก มองเห็นโทรศัพท์แล้วเรามองเห็นอะไรอีก
คุณครู
อะไรอีกคะอ่ะมองเห็นคุณครู
ครู
คุณครูก็มองเห็นหนูเหมือนกัน เห็นอะไรอีกลูก
กระดาษ
กระดาน เห็นอะไรอีก
โทรศัพท์
โทรศัพท์ก็มีอะไรอีกคะ
พัดลม
พัดลม เห็นอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ตาเราสามารถมองเห็น
กระเป๋า
ทีนี้หู
เห็นพี่ตู้ด้วย
หูเราได้ยินเพลง เราได้ยินเสียงกลอง เราได้ยินเสียงเปียโน นอกจากนี้เราได้ยินอะไรอีกคะ
เสียงคนพูด
เสียงคนพูด เสียงอะไรอีกคะ
เสียงอีกองอีกอง
เสียงที่ลุงตู้ชอบตัดอ่ะเขาเรียกอะไร
ตัดช่วยตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้าใช่ไหมอ่า แล้วก็เสียงที่ที่เวลาเปลี่ยนเวลาเรียนแล้วก็เสียงอะไร
หญ้า
เสียงวิ่งตุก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 ใช่ไหมอ่า
ไม่พิงพิราบพี่
จมูก จมูกนอกจากดมยาดม ดมดอกไม้ แล้วก็ดมน้ำหอม มีกลิ่นอะไรอีกคะ ที่เรา
กินยาดมยา
มีอะไรอีก
ตามสบู่ที่มันหอมหอมอ่ะ
เอ่อ อะไรอีกคะ
แปะ
ฮะ
แปะ
เออแป้ง
แป้ง เป็น
ใช่ไหม อ่า เด็กๆยืนดีๆสิ มันถอยมาหาเพื่อนหมดแล้วเนี่ย อ่า
น้องต้องชามอ่ะ
อ่าพอก่อน
ตรงเส้น
อ่ะ ทีนี้มาดู มือ เดี๋ยวถามคนที่นั่ง มือ นอกจากจับตุ๊กตา จับน้ำแข็ง จับก้อน จับก้อนหินแล้วจับอะไรอีกลูก
จับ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 ตุ๊กตาแล้วก็จับน้ำแข็งจับแก้วน้ำ
จับแก้วน้ำ เก่งมากเลย จับอะไรอีก
จับยาฟัน
แปรงสีฟัน อะไรอีกคะ
จับสบู่จับสบู่
สบู่
จับ
อะไรอีกคะ
จับที่ขับรถแล้วก็จับที่จับที่
อ๋อ
พวงมาลัยโทรศัพท์
จับแฮนด์รถ จับอะไรอีก
จับโทรศัพท์พวงมาลัย
จับโทรศัพท์ เก่งมาก จับอะไรอีก
พวงมาลัยที่จับเสื้อ
อะไรนะ
พวงมาลัยพวงมาลัยที่ขับขับรถอะ
อ่ะจับอะไรอีกคะ
จับต้นไม้
ต้นไม้ หรือว่าเวลาเราไปถอนหญ้าใช่ไหม หญ้ามันเยอะ เราก็ใช้มือจับเหมือนกันใช่ไหมคะ
เราจะจับต้นไม้ที่เรา
รองเท้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราขึ้นต้นไม้เราก็ใช้มือจับต้นไม้แล้วก็
อ่ะทีนี้ ลิ้น เด็กๆดู ทำไมคุณครูถึงบอกว่าให้ใช้ลิ้น ลิ้นเนี่ย มันจะชิมรสใช่ไหม แต่ว่าปากเราอะสมมติว่าครูพาเอาเกลือมาทาปาก นรุดีจะรู้รสไหม
ไป
ไม่ รู้
เค็มเปรี้ยว
ต้องเอาแตะที่
เค็มเปรี้ยว
ลิ้นใช่ไหมคะ อ่ะปรบมือให้กลุ่มนี้ดังๆ อ่า อ่ะขอบคุณค่ะเพื่อนด้วยขอบคุณค่ะ อ่ะไปไปนั่ง
แล้วก็จะเอาเล็บออกให้ได้
มาอ่ามาเด่นชัยมา เด่นชัย อ่ะ
สองคนนะนะ เอาสองคนเดียว
ถือดีๆลูกถือดีๆถือดีๆเพื่อนมองไม่เห็นนะคะ อยู่นิ่งๆก่อน ถ้าเราถือเราถือดิ้นไปดิ้นมาเพื่อนจะตาลายนะคะ คุณครูก็จะตาลายไปด้วย ยกขึ้นมานิดนึง ยกขึ้นมาลูก ยกขึ้นมานิดนึง นิดเดียว นิดเดียวเออ
เดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อ่ะ ตา ตามีไว้ทำอะไรคะ
ดู
ดู อ่ะ พูดไปเรื่อย
ดูดูมีไว้
ๆอ่ะ หูมีไว้ฟังเสียงไม่ค่อยชัดเลย อ่ะ
เริ่มเปลี่ยนละ
ฟันมีไว้ทำอะไรคะ
เอามีไว้จัดไฟเหรอ
กัดหรือว่าเคี้ยวอาหารใช่ไหมคะ อ่ะ ขา อ่ะ แขน แขนมีไว้ทำอะไรคะ
โอ้ขา
แขนมีไว้ทำอะไรคะ
ขาขา
ใส่ถูกไหม
ไม่ถูก
อันนี้แขนมาเป็นขา ขามาเป็นแขนใช่ไหมคะ เออ อ่ะ ต่อไป จมูกมีไว้ทำอะไรคะ
กิน
ดมกลิ่น ปาก
ดม
ปากมีไว้ทำอะไร
ปากเอาไว้
เอาไว้พูดใช่ไหมคะ พูดแต่สิ่งดีๆ
เอา เอา
มือ มือมีไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้จับจับ
มือมีไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้จับ
เอาไว้จับ อ่ะ เข่า เข่า เข่าเราอยู่ตรงนี้ แล้วขามีไว้ทำอะไรลูก
เดิน
เดิน อ่า เก่งมากเลยอ่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อย
เอาไว้
อ่าแล้วไปนั่ง
ไอ้ดีบอกว่าเอาไว้ที่
ไปนั่งประจำที่ตัวเอง เดี๋ยวครูพาขอสรุปนิดนึง
ปะปะปะจับ
ไปนั่งที่ตัวเอง
นี่
อ่ะ ดู
นั่งประจำที่นั่งประจำที่นั่งประจำที่
เด็กๆดู เมื่อกี้นี้คุณครูให้เพื่อนออกมาทำไมคะ
ไป
ออกมาพูดใช่ไหม อ่า ว่าร่างกายของฉันตรงส่วนต่างๆของร่างกายตรงไหนมีหน้าที่อะไรทำยังไงใช่ไหมคะ อ่า ตา ตี ตามีไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้มอง
ทศพล หูมีไว้ทำอะไรคะ
ไว้ฟังพิษณุบอก
วรชิต
ดีบอก
ฟันมีไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้เคี้ยวข้าว
เคี้ยวข้าวหรือเคี้ยวอาหารใช่ไหม
ข้าว
อ่า เด่นชัย จมูกมีไว้ทำอะไรลูก
ดม
ดม อ่า
กุลเดช
ยานิสา ปากมีไว้ทำอะไรคะ
ปากมีไว้พูด
ปากมีไไว้พูดชนิพรมือมีไว้ทำอะไรคะ
กับตุ๊กตา
จับตุ๊กตาหรือว่าจับของอย่างอื่นของเล่นอะไรพวกนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็
จับขนม ขา
ขาเด็กๆขามีไว้ทำอะไร
เดิน
ขามีไว้ทำอะไร
เดิน
มีไว้เดินใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปมาดูอันนี้ เราสรุปอันนี้นิดนึง นี่กลุ่มนี้เก่งมากเลย กลุ่มนี้ใส่ถูกหมดเลยอ่ะ เห็นไหม
ก็ก็ ก็เขาใส่ก่อนเขาไม่ร้องเรา
ใส่ถูกหมดเลย ใส่ถูกหมดเลย
ก็เขาไม่ร้องเราก็เขาไม่ร้องเรา
อ่ะปรบมือให้เพื่อนก่อน ตบมือให้เพื่อนก่อน
อันไม่เขียนที่
อ่ะใครอยู่กลุ่มที่หนึ่งยกมือขึ้น
เร็ว หนู
เออ เห็นไหมกลุ่มที่หนึ่งเขาตั้งใจเห็นไหมเขาตอบถูกหมดเลย
ก็ตั้งแต่ก่อนน่ะ
ตา ตาเรามีไว้มองเห็น
กดก่อนก่อน
ใช่ไหมคะ มองเห็นแต่ว่าไม่ใช่นอกจาก นอกจากทีวี นอกจากกระจกนอกจาก
ถ้าเรากลับบ้านเราจะขึ้นรถตัด
นอกจากโทรศัพท์แล้ว มีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ที่เราสามารถมองเห็นใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า ใช่ไหมวรชิต นอกจากสามสิ่งนี้เรามองเห็นได้อีกเยอะแยะเลย หู หูก็เหมือนกัน นอกจากสามสิ่งนี้เรามองเห็น เออเราสามารถทำไมคะ
ฟัง
ฟังได้อีกเยอะแยะเลย จมูก นอกจากดมยาดม ดมดอกไม้ ดมน้ำหอม เราดมอะไรอีก
ดูจมูก
ดมอะไรอีก
ดูจมูกจมูก
จมูกเอาไว้ดม ดมจมูกอะไรล่ะลูก
จมูก
สบู่ อ๋อ สบู่ โอเคค่ะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออ
อ่ะ มือ นอกจากจับสามสิ่งนี้ละอะไรอีกคะ
จะทำอะไร
อ่า ลิ้น นอกจากชิมเกลือว่ารสชาติเป็น
เกม
เค็ม น้ำส้ม
ลอย
เปรี้ยว แล้วก็พริก
เผ็ด
เผ็ด นอกจากเปรี้ยว เค็ม
เผ็ด
เผ็ด แล้วมีรสอะไรอีก
หวาน
รสหวาน รสหวานคือ
น้ำตาล
น้ำตาล เก่งมากเลย เก่งมากๆเลยเด็กๆเก่งมาก
ไม่งั้นก็ขนม
นะคะ
ขนม
ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำอันนี้อีกหนึ่งรอบ แต่รอบนี้เด็กๆต้องเขียนชื่อด้วย
ใช่
เขียนชื่อด้วย แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน เขียนชื่อด้วย ใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้น
หนูค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่ะ ชะนิพร เอ เราจะใช้โต๊ะไหมลูก
ไม่ใช่
ไม่ใช้โต๊ะเหรอคะ
ไม่ใช่ที่เกียจยก
อ๋อ ขี้เกียจยกอ่าไม่เป็นไรถ้าเราไม่ใช้โต๊ะก็ไม่ใช้โต๊ะ
แล้วก็ที่เกียจเก็บไม่ใช้
ชนิพรไปแจกเพื่อน ให้เพื่อนทุกคนนะคะ อ่า ก็หนึ่งคนจะได้สองใบงาน ซึ่งเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งสองใบงานเลย
ไม่หนูลูกเจ็บ ตั้งแต่เอา ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวไม่ได้เลย
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน ให้เพื่อนแจกให้เสร็จก่อน นะ
ไอ้เขาชื่ออะไรนะ ที่ตั้งชื่อเล่นๆอ่ะชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวเด็กๆนั่งทำใบงานเสร็จแล้ว เด็กๆถึงเอาไปส่งครูพาวนะ
ตั้งชื่อเล่นๆอ่ะชื่อต้นกล้า
อ่ะ เรียบร้อยไหมคะ เข้าใจหรือยังคะ
เข้าใจ
เข้าใจไหมคะ อ่าเข้าใจไหนใครเข้าใจยกมือขึ้น
เข้าใจ ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มทำใบงานกันนะคะ
เอาได้
รอแป๊บนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวรอชลิพร แจกเสร็จก่อนนะคะ
คุณครูต้องฝากคุณครูด้วยเหรอ ครับ
ให้ค่ะ
ก็
โอเคนะ เดี๋ยวพาจะให้ทำใบงานนะคะ อ่า ใครใบงานเอง
ที่กินข้าวไว้ก่อน ครูว่าครูว่าครูว่า ครูว่าครูว่าครูว่า ครูว่า อาจารย์บอกว่า ครูว่าครูว่าครูว่าเออจีบอกว่า จีบอกว่าเออ จีบอกว่า อันเนี้ยอันเนี้ยเรียน ที่แบบที่อาจารย์ก็บอกเหมือนกันเลย
<laughs>